ตัวนี้เป็นตัว น้ำมันนะฮะเวลาสตาร์ทให้เปิดน้ำมันก่อน
ครับ โอเค
ตัวนี้เป็นโช้ค
ครับ
เปิดโช้คด้วย เปิดให้สุด พอสตาร์ทติดแล้วปิดโช้ค
อ๋อ ปิดงี้ โอเคครับ
เครื่องก็จะติดปกติ อันนี้คือคันเร่ง
คันเร่ง
ครับ
ครับผม
คันเร่งจะเร่งให้แรง จะเร่งให้เบา
ครับ
นะแล้วแต่การใช้งาน
ครับ
ครับผม ส่วนตรงนี้เป็นสายสีเหลืองเป็นตัวเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่อง
ครับ
เวลาน้ำมันเครื่องจะแห้ง ตัวนี้จะเป็นตัวทำงาน ให้สตาร์ทไม่ติด แต่ถ้าเกิดถอดออกปุ๊บเนี่ย น้ำมันเครื่องแห้งก็สตาร์ทติด แต่เครื่องจะมีปัญหา
โอเคครับผม
อ่าครับครับแค่นี้ครับผม
โอเค จบแล้วแล้วน้ำน้ำน้ำนี่ผมต้องกรอก
แต่น้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ
กรอกลงไปก่อนอะไรไหมครับ
เอ่อน้ำนี่สามารถกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้ แต่ว่าทางนี้ต้องอากาศห้ามเข้านะ
อ๋อ
ทางดูด
อ๋อ โอเค
อากาศห้ามเข้าเด็ดขาดต้องใช้เทปพันเกลียว คือถ้าเกิดอากาศเข้ามันจะดูดไม่ขึ้น
โอเค
ส่วนน้ำนี่สามารถกรอกไปได้คอคอก็ได้เพื่อที่ไม่ให้ใบพัดร้อน
อ๋อ ครับๆอืม
ครับ หรือไม่กรอกก็ได้ถ้าเกิดเราอุดอากาศดีมันก็จะดูดขึ้นมา
อืม โอเค
ครับน้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ
เข้าใจแล้ว โอเค
ใช้น้ำมัน น้ำมันเบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้แก๊สโซฮอล์ครับผม
ครับผม